ອ່ະ ກໍຂໍຝາກສະບາຍທຸກຄົນກັນເນາະ ສຳລັບເລື່ອງລາວອີກເຫດການໜຶ່ງ ແລະເປັນເຫດການເກົ່າເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເຄີຍເວົ້າໄປແລ້ວເນາະ ຢູ່ YouTube ຂ້າພະເຈົ້າກໍເວົ້າໄປແລ້ວ ແຕ່ມັນບໍ່ຄົບມັນລະໄປ ແລ້ວກໍຢູ່ Facebook ຢູ່ TikTok ຂ້າພະເจ้าก็เว้าไปแล้ว เรื่องกรณีสาวตีนานะ อ่า ตอนนี้แม่นเราปัวดีหรือบ่ปานนี้เนาะ แล้วก็อยากฝากถึงเนาะ อยากฝากถึงເນັດໄອດໍ້ລາວທຸກໆคนนะ เออ เจ้ามีชื่อเสียง คนติดตามเป็นแสนบางคนเนาะ บางคนเป็นล้าน สี่ห้าแสน สามแสนสินะ ถือว่าเป็นคนดังและมีคนรู้จักแหละ กาสถานการณ์แบบนี้เนาะ อยากให้เอาความดังของเจ้านะช่วยเหลือสังคมได้ซะ อย่าเอาความดังเอาเอาความดังของเจ้านะมาด่าคนเนาะ เออ เรื่องด่าให้เป็นของพวกที่แบบเขาเจ้าแบบเป็นอ่าอ่าคนเล่นโซเชียลแบบฮากหญ้ามันซะเนาะ แบบคนที่บ่มีคนติดตามหลายบ่ดังซะนะ เว้าไปแล้วก็อยู่จุดนั้นบ่เผยแพร่ไปไกล และสิ่งที่เจ้าเป็นไอดอลนะ และคนติดตามเจ้าเป็นแสน สี่ห้าแสนนะ แล้วมาด่าสร้างกระแสแล้วเอารูปเราขึ้นโปรไฟล์ เอารูปเราขึ้นหน้า อ่าคือหยังวะหน้าช่อง Facebook หั้นนะ เออ หน้าโปรไฟล์บ่เนาะ เออ เอารูปเรามาขึ้นแล้วก็มาด่า เอาคลิปเรามาด่า เป็นไอดอลเด้ อ่าก็สิเอ่ยชื่อได้บ่เนาะ ก็เป็นนักร้องดังที่ข้าพเจ้าก็ชื่นชื่นชอบเนาะ ก็มักอยู่ อ่า เพลงเราชื่อเพลงฝังใจดอก แต่ตอนตอนนั้นเพลงเราออกมาแต่เพลงค่อยมักเด้ อ่า นับแต่ฝังใจแล้วก็เพลงหยังอีกหลายๆเพลงเนาะ ค่อยค่อยก็มักกับทุกเพลงเด้ แล้วก็มาเฮ็ดเพลงใหม่ก็จักจั่งใดบัดนี้นะ เอาแบบความด่าบัดนี้นะ เออ แล้วก็มาสร้างกระแสมาด่าดราม่า ข้อยบ่อยากให้เศร้าซะเนาะ อยากให้เศร้าซะ จุเจ้าเอาความดังของเจ้าช่วยเหลือสังคมซะ เออ จุเจ้าอาจจะตั้งกลุ่มจุเจ้าบ่ เออ บริจาคนั่นบริจาคนี่บ่ คันจุเจ้าตั้งกลุ่ม ตั้งกลุ่มกันนะ คันจุเจ้าตั้งกลุ่มกันนะ มันบ่อึดดอกพวกที่พวกที่ซอยน่ะบ่อึดดอก เออ สิ่งที่เจ้าขอนะบริษัทนั้นบริษัทนี้ หรือว่าสปอนเซอร์ของเจ้าหั้นน่ะ เออ อาจจะเป็นผ้า อ่า หน้ากากอนามัยบ่ หรือว่าเป็นเจลบ่ เป็นแอลกอฮอล์อิหยังต่างๆเนาะที่แบบมันซอยได้ทุเลาได้หั้นนะไป เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ส่วนใดส่วนหนึ่งนั่นซะเนาะ อ่า หรือหยังก็ได้ อันไหนมันโรงหมอบ่เขาเจ้าขาดบ่ อาจจะเป็นอ่าออกซิจอกซิเจนบ่ที่โรงหมอต้องการน่ะ เออ จุเจ้าซอยสิบ่ดีกว่าข้อยว่า ดีก็สิบ่ด่ากันล่ะบ่ ดีก็มาด่าตีน่าล่ะข้อยว่าอีหลีเดะ ข้อยอยากให้จุเจ้าอะน่ะเศร้าซะเศร้าซะเศร้าปล่อยเศร้าด่ากันซะ เจ้าเป็นคนดัง อันผู้หนึงก็พอแล้วอันเจ้าของร้านคำนั่นก็โอ้ยมึนคือกันเขาก็เขาใจหายอยู่เด้บ่เอ่ยชื่อเนาะฮู้ว่าเจ้าของร้านสับร้านคำอยู่ปากเซบ่ค่อยสั่งสั่งคำเว้าของเรานะเออแม่นเจ้าเป็นเจตนาดี แต่การเว้ากันว่าเขาน่ะเขาเอิ้นภาษาบอกชาติมารยาทบอกตระกูลต้องเข้าใจตัวนี้เนาะ อันผู้ชายคือกัน อันผู้ที่เถียงกับตีน่านะ อันที่นัดตีกันอยู่เวทีนั้นเวทีนี้นะที่ดราม่ากันอยู่ TikTok อยู่หั่นน่ะ ตีน่าเป็นโควิดแพร่เชื้อเราทั้งบ่เป็นหยังดอก เออ เราจะบ่ตายดอก คนที่ตายแล้วเป็นคนบ่ติดโควิดนี่มาเถียงกัน มาฆ่ากันฟันกันย้อนตีน่า โอ้ย เออคันว่าผู้น้อยก็จะมาไข่เนี่ยห้ามเต็มว่างขาละ <laughs> ก็หาว่าเฮ็ดไปผู้ที่ผู้แดนผู้ใดก็ได้ เออ ถ้าว่าเจ้าดังแล้วนะเออ ค่อยบอกแหละซอยเหลือสังคมซะอย่าซื้อมาเถียงกันเนาะ ให้เด็กน้อยเขาเจ้าเถียงกันอันผู้ใหญ่อยู่เจ้าเขาจะไปเถียงกัน เออ อันนี้คนติดตามไล่เจ้าเจ้าด่าแป๊บเดียวเจ้าก็ดังเลยเพราะว่าคนเจ้าไหนก็เจ้าก็ฮู้แล้วคนติดตามเจ้าเนาะเจ้าตั้งแกล้งเฮ็ดซื่อนะเจ้าตั้งแกล้งให้ตั้งแกล้งด่าซื่ออีหลีนะจุเจ้านะ ฉะนั้นค่อยขอนะเนาะขออย่าให้เสาซะ เรื่องราวของติน่าก็ให้มันจบไปละ ทุกคนก็ว่าเรามันบ่ดีเด้แล้วเราสิไปค้นหาชีวิตเราอย่างจะไปค้นรูปเก่าๆรูป ประวัติเราเอามาตัดต่อเอามาพากย์เสียงเอามายัง เรามีชื่อเสียง นักฮ้องดังคนอื่นกันนักฮ้องลูกทุ่งลาวนี่กันเลยแต่งเพลงให้เราเนาะ เอารูปเรามาขึ้นเอารูปเรามาขึ้นหน้า Facebook เออหน้า YouTube อ่าเอาขึ้นหน้าซองเลยบ่ได้วิวหลายแน่นอนได้วิวหลาย แล้วมันสมควรบ่ครับว่าจรรยาบรรณของเจ้าสมควรบ่เออหากินนำคน ชั่วว่าซั่นซะ อืมที่จริงอยู่เจ้านะผลงานอยู่เจ้าดีแล้วผลงานอยู่เจ้านะมีคนฟังคนมักเขาก็ตามมาตรฐานของเจ้าอยู่แล้วเนาะแล้วสิเอาคนชั่วมาสร้างโปรไฟล์ให้ดึงดูดคนเข้ามาเบิ่งกันนะเพราะว่าบ่จำเป็นก็ได้บ่จำเป็นเนาะมันเสียภาพพจน์เสียอิหยังแบบเสียจรรยาบรรณ แล้วก็ เอ่อเสีย เสียหยังเขาเอิ้นนะ เสียอะไรไป <laughs> เว้ายากเนาะเออมันเสื่อมเสียเออมันบ่ดีต่อภาพพจน์ ที่แบบมาเกาะกันแบบบ่ได้สแต็กอะนะเออเกาะกันก็เกาะโอ้ยบ่ว่าเรื่องร้ายเรื่องดีนับแต่น้ำท่วมดราม่า ภาพหลุดคลิปหลุดอิหยังต่างๆเพิ่นใส่กันปึ๊บบ่แต่เพจใดเพจใดอีหลีเด้ต้องเป็นจังซั่นเด้ เรื่องไหนที่ฮ้ายๆนี่คนนี่ลั่งลุ่มเข้าไปลุมเข้าไปลุมเข้าไปลุมเข้าไป ไปจ่อว่าซั่นนะไปจ่อขี้เออสิ่งที่เป็นขี้นี่ไปจ่อสิ่งที่เป็นดอกไม้หอมหวนนี่เขาจะบ่มักบ่มักดอกสิ่งดีๆแบบ เออ มีคนอ่ากวาดหนทางบ่กวาดถนนบ่พวกเทศบาลเขาเจ้าไปหดน้ำดอกหมอกดอกไม้บ่หยังเก็บขี้เหยาขี้เหยอะบ่มี มีเห็นก็ทิ่มเออ เขาเจ้าไปทิ่มนี่เห็นดีขนาดเวลาเขาเจ้าเก็บบ่เห็นแม่นบ่ เออ แต่สิเนาะคนเฮานี่ <laughs> เอาซะก็ฝากซะเนาะอย่าเถียงกันอย่าให้กันอ่าสิเป็นห้าเก้าบ่ที่ต้องตีหน้ากันหลายๆคนเดี๋ยวนี้มันบ่มีแต่นั้นละ ต้องทำใจละมันมันมันไปไกลละต้องทำใจแล้วเด้อวันนี้นะทำใจไว้เออเพราะว่ามันไปไกลละ มันเป็นหกร้อย เจ็ดร้อยคนละ ขอบ่โดนดอกฮอดพันบ่โดนดอก เออเจ้าจะเถียงกันซอยเหลือสังคมซอยเหลือ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพิ่นใส่ความดังของตัวเองให้มีประโยชน์เอาจังซี่ซะเนาะ อย่าให้ค่อยดังเด้ออย่างว่า <laughs> เอาใครจะให้ดังแล้วฝากติดตามซองนี้เบื้องนี่ KhocKaiiStudio นี่นะ อ่าจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ฝากเตือนทุกคนกันแล้วกันให้มีสติมีสติในช่วงวิกฤตอีเนาะบ่แม่นว่าห้าวได้ห้าวด่าห้าวให้กันทุกที่ผู้แดนเราต้องมีสติเฮ็ดหยังต้องมีสติดีก็ ดีก็ให้บ่ดีก็ให้ก็บ่ได้เด้อนี่นะเราต้องใจแยกสมองเราต้องใจแยกเนาะทุกคนมีสามัญสำนึกมีมันสมอง ธรรมชาติให้มาเพื่อคิดเพื่อไตร่ตรองบ่แม่นว่าเอามาหนักบ้าหนักหัวซื่อๆเนาะ เอาอันนี้นะขอบใจเด้อสบายดีที่รับฟังจนเกือบจบ